ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากลับมาตามแนวทางของแม่จันที่เป็นสะพานบุญให้วัดป่านะคะ ได้ยินข่าวว่าแม่จันว่าเพิ่นฝากแนวทางมาให้แล้ว สามโตหางเดียวนะคะ เลขข้างล่างกับหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ แม่จันสวัสดีค
สวัสดีจ้
สวัสดีสวัสดีครับส
่ะ
าสวัสดีจ้า
วัสดีครับ มามานี่มา มาทั้งหมดสามช่องสี่ช่อง
จ้า
ค่ะ
มาเยี่ยมยามถามข่าวแม่จัน
จ้า
เฝ้าหัวซักหัวขวมผมก็ได้ ย่านบ่ทันหมู่บ้านอยู่ไกลก็หมู่เนาะ นนทิยากับมาฮอดตะโดนนะนนทิยาคือนางเงียบแต่ว่าเพิ่นก็น่ะมีหยังเว้า
บ่มีแนวเว้าให้เจ้าเว้าแต่แต่ว่าก็มีแต่
บ่ โอ้บ่มีเนาะ
เอฟ ซี โอนเงินมาร่วม
อืม
อ่าให้ทำบุญกับแม่จันกับให้ทางวัดป่าเพราะว่าอาทิตย์บางสองสามมื้อที่ผ่านมานนทิยาก็ให้แม่จันไปแล้ว ส่วนหนึ่งที่ให้ฝากแม่จันไป
จ้า จ้าไปมอบเพิ่นเมื่อวานนี่แหละ
ไปมอบทางวัด เพราะว่ามื้อนั้นพระเพิ่นติดกิจนิมนต์บ่ได้อยู่วัดนนทิยาก็เลยบ่ได้ไปด้วยตัวเองนะคะ แม่จันก็เป็นสะพานบุญเชื่อมต่อระหว่าง เอฟ ซี กับนนทิยา แต่ว่ามื้อนี้ก็มีคุณหมิวนะคะ คุณหมิวฝากมาให้แม่จันสามร้อยแล้วก็ฝากให้ทางวัดพันหนึ่งแต่ว่าทางวัดพันหนึ่งนี่เดี๋ยวนนทิยามื้อนี้จะไปด้วยตัวเองจะรอชมอีกคลิปต่อไปนะคะ ที่มาทางวัดพันหนึ่งเนี่ยอันนี้ของแม่จันสามร้อยค่ะ คุณหมิวนะคะ
ส่วนส่วนของทางวัดก็สิไปไปใส่ซองไปถวาย
ขอบคุณค่ะ
ด้วยตัวเอง
อาจารย์เพิ่นรดเนาะ
ค่ะค่ะ
แม่น
อืม
เขาออก
พระอาจารย์เพิ่นฝากอย่างมากกว่าแม่
พระอาจารย์เพิ่นฝากอัน
ให้อ่านบ่ค่ะ
โอ
อ่าให้อ่านอันให้พรเอฟ
้ เพิ่น
ซี
เพิ่นอันให้พร เอฟ ซี มานะครับ
เออให้พร เอฟ ซี ที่ทำบุญร่วมกัน
อืม
สร้างวัดซอยกัน
อืมเพิ่นว่า
ให้ลุงเฮงอ่านบ่ค่ะ
จ้าให้ลุงเฮงอ่าน
สำหรับ สำหรับอันพี่น้องนะครับที่ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ เพิ่นมาผู้ร่วมสมทบทุนสร้างหลังคา ที่มุงสันไทยนะครับศาลาประชา ศาลา ปะ พระประธานใหญ่นะครับ เพื่อสงฆ์ได้ปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์ต่อไป เป็นเหตุแล้วเสร็จนะครับเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยครับเด้อหน่วยด้วยงบประมาณนะครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบห้า บาทโอ้สาธุ
จ้า
สาธุครับ
สาธุสาธุ
จ้า
เพิ่นว่ามี เอฟ ซี นะครับมี เอฟ ซี จากช่องนนทิยาพารวยนะครับช่วยทุกท่านทุกคนนะครับ พี่น้องทั้ง หลายๆช่องนั่นละที่ร่วมกันมานะครับ สั่ง น้ำทำบุญน้ำกันนะครับมีญาติธรรมชาวบ้านป้ากุงพร้อมนะครับเฮ็ดต้นเงินต้นผาป่า ร่วมกันทำบุญฝากมาอีกมากมายเพิ่นว่านะครับ
อ่า
ทั้งนี้พระอาจารย์ขอเจริญพรนะครับให้กับญาติโยม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้นเงินผาป่าพร้อมนะครับผู้ร่วมทำบุญ ฝากมาทุกคนขอให้มียศถาบรรดาศักดิ์ขอให้มีลาภมีอำนาจนะครับ สูงสูงยิ่งขึ้นไปนะครับถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ถ้าท่านมีสุขขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทินมาสั้นนะครับเพิ่น อ่าเพิ่นส่งหนังสือมานะครับ เพิ่นเขียน อ่า
ให้อ่านลงช่อง
อวยพรมาเพิ่นให้อ่านลงช่องนะครับว่าเพิ่นมีความยินดีนะครับเพิ่น สาธุบุญนำเฮาเนาะครับเนาะเพิ่นว่าพระอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเอาขอให้พี่น้อง ทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็นสะพานบุญ ให้มีโชคลาภให้มีความ ร่มเย็นเป็นสุขในครอบครัวเนาะครับเนาะทั้งใดก็ได้
สาธุ
ส
นะครับ
สาธุ
าธุสา
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนำกันทุกท่านทุกคนเด้อสำหรับพี่น้องสายบุญนะครับ
ธุ
เอาบัดที่นี่ อันทางนี้แล้วแล้วที่บัดเนี่ย
แล้วเราก็จะ
ธุระทางนี้แล้วแล้ว
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวธุระกับแม่จันนี่บัดที่เนี่ย
แล้วเราก็ แม่น
เอาอีหลีดิเที่ยวนี้เอาอีหลี
เอาอีหลีเอาอีหลี
อ่าเที่ยวนี้เอา
เออ
เอา
อีหลี
เอาเอาได้ไหมจันแล้ววันนี้เนาะเออ
อีหลีปังปังแม่น
ได้ยินเพิ่นว่าสิให้แก้มือหรือสิเอาอีหลีบ่ลุงมื้อนี้
เออเอาเพิ่นให้แก้มือ
ไว้เอาอีหลีเนาะ เอาเจ้ามือเหยียดทิ้งนิ่งรอดงวดเนี่ย
แม่นแม่น
ใจง่ายๆรอดเด้อเจ้ามือเด้อ
เออ
ใจง่ายๆ ห้ามเครื่องห้ามอั้น
ร้านเพิ่นสิแล่นมานะคะ
อ่า
หลานเนอะ
อ่าว่าเป็นไง
ร้านเพิ่นสิมาเข้ากล้องนะคะ
อ๋อ เอาไว้สักก่อนเด้อ อ้าว <laughs> เดี๋ยวสักก่อนสักก่อน อ่า
เพิ่นจะให้แก้มือใหม่เพิ่นว่าจังใด่แม่งวดนี้เพิ่นว่าจังใด
แม นเพิ่นก็ว่าอันให้แก้มือไหมเพิ่นก็ว่านี่ล่ะ เก้าห้าเก้าสามห้านี่ล่ะเพิ่นว่าสามห้าเก้าห้าล่างนั่นสี่สาม
เนาะ
ปาน
แก้มือไหม
อืม
ปังปังตัวเฮาก็ได้
อ
โอ้เพิ่น
ื
เออ
ม
ปังปังเพิ่นให้แก้มืองวดนี้
เพิ่นแก้มืองวดนี้เก้าสามห้า
บัดนี้เพิ่น อัน ได้สังกะสีได้นั่นเพิ่นก็อยากได้รักหัวตัวกับน้ำ
ได้
ลวดน้ำตัวบัดนี้เพิ่นว่า
อืม
เก้า
เพิ่นก็ให้ให้มาจังซี่ล่ะเพิ่นก็รอบนี้เพิ่นเขียนให้เลยเด้เพิ่นบ่ได้มีปัญหาหยังเด้
โอ้เพิ่นเพิ่นเขียนให้กับมือเลยบ่ครับ
บ่ได้ แม่นเขียนให้กับมือ้
โอ
เพิ่นบ่ได้ให้ปัญหาหยังรอบนี้
บ่มีปัญหาเลย
บ่ปัญหาเพิ่นก็บ่ให้
แม่แม่เรางวดที่หนึ่งหาสองที่นนทิยามาสัมภาษณ์นั่นเป็นปัญหาหรือเป็นโตแม่งวดนั้น
งวดนั้นเป็นปัญหา
บ่ค่ะ
จ้า เพิ่นก็เป็นปัญหาเพิ่นก็ให้ว่ากสนเนาะอันนี้เพิ่นเขียนให้เลย
บ่งวดหนึ่งหาสองนั่นแม่แม่
ไปมา หนึ่งหาสองนั่นเพิ่นก็ให้ปัญหา รอบนี้เพิ่นเขียนให้
ค่ะ เพิ่นเขียนให้เลยเพิ่นให้แก้มือแมันบ่
แม่นเพิ่นให้แก้มือ
เออ บ่ได้ตีปัญหายากกว่านี้เนาะ
แม่นบ่ได้ตีปัญหายาก
เพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่างแม่
บนบนก็เน้นล่างก็เน้น
อื
ซื้อเอาเลยเพิ่นบอก
ม
เพิ่นว่าเปลี่ยนไป
ตรง
เขาได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นบ่ครับ
ๆแม่นเขาได้ทั้งบนทั้งล่าง
เก้าสามห้า
แม่นเก้าสามห้า
เก้าสามห้าตัดลงมาสามหากับเก้าหาจังซี่บ่แม่ข้างล่างสี่สามหางเดียว
แม่นแม่น แม่นข้างล่างสี่สามหางเดียว
ฟังเด้อชัดเจนนะพี่น้องชัดเจน
ล่างสี่สามเนาะครับ
แม่น
นะคะ
สี่สามหางเดียว
มาให้แก้มือใหม่นะคะ
แม่นให้แก้มือใหม่
สำหรับเอฟซี นะคะผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยเก็บหลายกับกศนนี่
เออ
กศนไปเข้าโรงเรียนใหม่นะครับ
แก้มือ แม่นกศนไปเข้าโรงเรียนใหม่
<laughs> กศนไปเข้าโรงเรียนใหม่
แม่นบัดนี้เพิ่นให้ปังปังเลย
ฟังเด้อพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี แม่จันบอกว่างวดนี้เพิ่นให้ปังๆนะคะให้แก้มือใหม่นะคะ
เออ เออให้ปังปังเลยแก้มือใหม่รอบนี้เพิ่นว่าไปนี่เมื่อวานนี่ก็ไปใส่บาตรวันศีลดาบย่างดีเพิ่นก็
อืม
ไปกันหลายคนไปมอบเงินให้เพิ่นพร้อมที่
ครับ
เอฟ ซี ให้มานั่นล่ะ
ที่นนทิยาฝากไว้แมันบ่คะ
แม่นนนทิยาฝากไว้นั่นล่ะ
ค่ะ
สามพันเก้าน่ะร้อยเพิ่นก็เลยให้อวยพรนั่น เอฟ ซี นี่ล่ะเขียนใบให้มาอวยพร เอฟซ
อื มี เพิ่นว่าฝากฝากแล้วนนทิยาบ่ไปเพิ่นเลยเขียนใบมาให้อวยพร่อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
แม น วันนนทิยาบ่ไป
บัดนี้เพิ่นเพิ่นอยากได้เสาหัวบ่
แม่นอยากได้เสาล้อมหัวกับลวดหนาม
อ๋อจากเพิ่นเพิ่นอยากล้อมบริเวณนั่นที่เป็น
แม่นรอบบริเวณที่เป็นป่าไม้ของเพิ่นรักษานั่นล่ะ
ที่เป็นป่าไม้ที่เพิ่นรักษาอยู่วัดป่านี่เนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
เสาหนึ่งก็บ่แพงเนาะเสาละร้อยกว่าบาท
แม่น
หมู่บ้านข้างๆเพิ่นบ่อยากได้หมอลำแล้วติแม่
บ้านข้างๆเพิ่นเพิ่นว่านั่นเพิ่นเสียใจอยู่เพิ่นว่า
เสียใจที่ให้ญาติไอ้ให้เอฟ
แม่น
ซี เสียเงินนั่นบ่ค่ะกศน
แม่นเพิ่นก็ว่านั่นก็เอ็ดอึกกระเลิกโพดเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเลยบอกไว้เงียบๆไว้ก่อน
ค่ะ
ค่อยปล่อยไปเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมวันนี้ให้แก้มือใหม่ให้ปังๆให้ซ้ำนี่นะคะ
แม่นให้แก้มือให้ปังๆให้ซ้ำนี้
บ่ได้ตีปัญหายากเนาะบัดนี้เนาะ
บ
เขียนให้
่
ให้เป็นไปเลย
เลยเพิ่นเขียน
เขียนให้
เขียน
ให้
เลย
เลย
เลยบ่ให้ตีเป็น
อืม
บ่ได้ตีเป็นปัญหา
ปัญหานะคะ
อืม
ล่างนี่เพิ่นก็ให้หางเดียวคือสี่สามแม่นบ่ครั่บ
แม น
ข้างบนเก้าสาม
ล่างหางเดียวสี่
อืม
ห้า
สาม
ล่างหางเดียวสี่
สี่สาม
เก้าสามห้า
สามนะครับเนาะ
แม่น
ข้างบนมีเก้าสามห้า
สามห้าเก้าห้า
แม่น
สามห้าเก้าห้าเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าจะมีโค้งสุดท้ายบ่แม่หรือครั้งเดียวจบ
เพิ่นก็ว่านี่ละเขียนให้แล้วเด้อเอาอยู่ในนี่ละเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
บ่มีอีกละเด้อ
อืม บ่มีโค้ง
ว่ามีอีกแล้วเด้อ
อ๋อบ่มีอีก
หน้าโค้งหลัง
ว่า
แล้วเด้อ
บ่มีอีกบ่มี
แม่นไปถามก็สิความเก่า
แม่นบ่มีโค้งหน้าโค้งหลังปังปังโค้งเดียวเทื่อ
อ๋อ
อืม
เดียว
ชัดเจนบ่พี่น้องวันนี้ชัดเจนนะคะ
เพิ่น แม่นเพิ่นก็ บัดนี้ตามปกติเพิ่นก็สิสองสามมื้อหลังเลขออกเนาะหลังหวยออกเพิ่นก็ปล่อยอันนี้มันเลยค่าบุญนั่นมหาศาล
ค่ะ ค่ะก็เลยปล่อยซาจักหน่อย
เพิ่นก็เลยได้ปล่อยซาก็เลยได้ไปหาเพิ่นเมื่อวานนี้
อื ม
ค่ะ
ครับ
อืมก็เลยได้ปล่อยซาคันแม่นนั่นก็สองสามมื้อแล้วก็ปล่อยเลย
อืมปกติอันเรียกออกไม่สองสามมื้อเพิ่นก็ปล่อยเลยเนาะ
แม่น
นะครับ เอาเดี๋ยวให้เขาเจ้าโฆษณากายไปก่อนเด้อพอเฮงจังสีเว้านะครับ ตั้งลำแล้วเขาเจ้ามา
เพิ่นว่าเอิ้น
มาได้จังหวะดีดี
เพิ่นว่าเอิ้นเอาควักเอาเพิ่น
เออก็เราควักเอาสั้นควักเอาเนี่ยว่าเก้าสามห้าเนี่ย
ควักเอา ควักเอาโชคเอาลาภ
แม่นแม่น
นะครับสำหรับตัวเลขนะครับตัวเลขนี่ก็มีเข้ามีหลุดได้เด้อครับ
เอิ้นเอาพวกเอา
เด้ออันนี้เพิ่นก็อยากให้พี่น้องมีทุนไปเฮ็ดไปสร้างนะครับ เพิ่นก็ฝากแม่จันมานะครับ
แม่น แม่น
เพิ่นก็เขียนให้มางวดนี้เก้าสามห้าแก้มือนะครับ เจ้ามือใจใหญ่ๆเลยเด้อห้ามเครื่องห้ามอั้นเด้อนะครับเขาตัดออกมาก็จะเป็นสามห้าหรือว่าเก้าห้าห้าเก้าก็ได้นะครับแต่ว่าเลขล่างนี่นะครับ
แม่น
เพิ่นว่า ล่างนี่น่าจะมาสี่สามหางเดียวนะครับ
จ้า
นี่เพิ่นให้มานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เด้อบ่มีผู้ใดหวนลำลำรวยๆ
เออปังปัง
นะครับขอให้
แม่จันบอกว่า
ขอให้
ปังๆแม่จันเพิ่นก็เป็น
ปังๆนะค
ขอให้
สะพานบุญนะครับ
ะ
เอฟ ซี ก็ถือหลายๆได้มาทำบุญ
ครับ
มาทำบุญนับกันเนาะ
นำกัน
สร้างเสาหัวร่วมกัน
ซื้อสร้างเสาหัว ให้เพิ่น
ครับ พี่น้องทางช่องพอยอดวันเก้าเก้าหรือว่าช่องพอเฮงลุงเหลืองหาเก้านนทิยาพารวยนะครับพี่น้องอยากร่วมทำบุญอยากเป็นเจ้าภาพเสานะครับ เสาก็สิประมาณต้นละร้อยห้าสิบนี่แหละ
แม่น
นะครับ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพจากต้นจากต้นก็ได้
ก็บ่ถึงร้อยต้นดอกแล้วว่า
อ่าบ่ถึงร้อยต้นมาสั้นโอ้ยผู้ผู้นั่นก็ผู้ท่านได้ถูกเลขกับท่านได้มีทุน
แม่
ท่านได้มีต้นทุนมาบริจาคน้ำเพิ่น
เออ
เพิ่นก็เลยบ่ให้ต้นละแพง
แม่น
ต้นละร้อยกว่าบาทผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพต้นหนึ่งสองต้นก็ได้เด้อครับเด้อผ่านทางช่องของเฮาก็ได้นะครับ ทางช่องของเฮาถึงมาฝากพันในจันทร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางงวดนี้ก็ขอสาธุนะครับให้เป็นโชคลาภเด้
จ้า สาธุ แม่นขอให้ปังๆเด้อสา
อนะครับให้เป็นโชคลาภ ให้พี่น้อง
ปังๆเนาะ
ธุแม
รวยยกช่อง
สาธุสารว่
น
นะครับ
ยยกช่องเลยเนาะ
รวยยกช่อง
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณแม่จันหลายๆเด้อค่ะ
สาธุ
ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะวันนี้ให้เอฟ
จ้า จ้าแม่จันก็เป็นสะพานบุญให้ตลอดล่ะจ้าขอให้
ซี โชคดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
เอฟซีโชคด
สาธุ
สวัสดีครับ
ี
สาธุ